เบื่อกันไหมล่ะครับที่ต้องดู YouTube ฟังเพลงเพลินๆผ่าน YouTube แต่ดันติดโฆษณาคั่น ผมขอแนะนำ Panda Store Premium ตัวช่วยที่จะทำให้คุณไม่ต้องโดนขัดจังหวะ ด้วยโฆษณาคั่นระหว่างชมและฟังเพลงผ่าน YouTube แบบเพลินๆ นอกจากนี้ Panda Store Premium ยังมีบริการ Netflix Viu Premium แอปสตรีมมิ่งดูหนัง และซีรีส์ชื่อดังที่จ่ายในราคาสุดคุ้ม ค่าบริการเริ่มต้นเพียง 89 บาทสำหรับ Netflix ในส่วนของ Viu Premium ตอนนี้ทาง Panda Store Premium นั้นกำลังจัดโปรโมชั่นราคาสุดจึ้งจ่ายเพียง 14 บาท ก็ได้รับบริการ YouTube Premium YouTube Music และ Viu ครบจบในที่เดียว ในส่วนรายปีมีแบบเหมาจ่าย 2 ปีเพียง 199 บาทเท่านั้นฮะ ถ้าใครสนใจสอบถามบริการสุดคุ้มของ Panda Store Premium ติดต่อไปได้ที่ ไลน์ แอดตามที่ผมใส่ไว้ใต้คลิป หรือสแกน QR Code ผ่านหน้าจอได้เลยครับ นอกจากนี้หากแคปหน้าจอแล้วแจ้งแอดมินว่ามาจากช่อง ChampiOnOK Channel จะเพิ่มการใช้งานบริการของ Panda Store Premium ขึ้นอีก 3 วันฟรีๆจากโปรโมชั่นที่สั่งซื้อบริการสุดคุ้มแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วครับ นอกจาก Panda Store Premium จบสิ่งที่น่าสนใจแล้วไปรับชมเรื่องราวสรุปเนื้อหาสปอยซีรีส์กันได้เลยครับ สวัสดีครับก็กลับมากับซีรีส์เรื่องใหม่นะครับ ก็คือเรื่อง Squid Game ซีซั่น2ซีซั่นแรกเนี่ยผมก็ไม่เคยได้ทำหรอกครับซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่ามีคนทำไว้เยอะมาก ส่วนซีซั่น2นั้นจะเป็นการเล่าเรื่องราวต่อจากภาคที่ 1 ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเคยดูมาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะเล่าให้สั้นแล้วก็กระชับที่สุดนะครับด้วยเหตุผลทางด้านลิขสิทธิ์ถ้าเกิดเล่ายาวและเล่าเยอะเนี่ยอาจจะทำให้โดนลิขสิทธิ์ได้ครับก็ไปรับชมเรื่องราวการสรุปเนื้อหาสปอยซีรีส์ในแบบฉบับ ChampiOnOK Channel ในเรื่อง Squid Game เล่นลุ้นตายในภาคที่ 2 กันได้เลยครับ เรื่องราวเป็นการเล่าต่อจากภาคแรกที่พระเอกชนะการแข่งขันเกมท้าชีวิตหรือ Squid Game โดยพระเอกชนะการแข่งขันและได้รับเงินรางวัลมูลค่า 45,600 ล้านวอน หรือราว 1,000 ล้านบาทไทยนะฮะพระเอกหรือซองกีฮุนกำลังเดินทางไปต่างประเทศ เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยผมสีแดงสุดเฟี้ยวครับ แต่แล้วพระเอกก็ดันได้รับสายจาก The Front Man จึงทำให้พระเอกเนี่ยได้คุยกับ The Front Man และบอกว่าเขาจะไม่ไปต่างประเทศแล้ว แม้ฟอนต์แมนจะบอกว่าถ้าพระเอกกลับมา พระเอกจะต้องเสียใจที่เลือกเช่นนี้ทว่าพระเอกกลับตอบฟอนต์แมนไปว่าไม่ว่ายังไงเขาก็จะหาฟอนต์แมนให้เจอรวมถึงสถานที่เล่นเกมบ้าๆนั่นด้วย พระเอกนั่งแท็กซี่พร้อมทั้งซื้อมีดคัตเตอร์มาอันหนึ่งฮะ นั่นเพราะพระเอกอะสงสัยว่าทำไมฟอนต์แมนถึงรู้การเคลื่อนไหวของพระเอกตลอดเวลา พระเอกรู้แหละครับว่าตัวเองนั้นมีเครื่องติดตามถูกฝังอยู่ที่บริเวณใบหู เขาจึงเอาเครื่องดักฟังนั้นออกและทิ้งมันลงท่อน้ำไป อีกด้านหนึ่งสายสืบจุนโฮที่ถูกพี่ชายตัวเองอย่างฟอนต์แมนยิงและตกลงในทะเลสาบบนเกาะที่เล่นเกม เขาฟื้นขึ้นแล้วล่ะครับ หลังหลับไหลเป็นเจ้าชายนิทรามานาน โดยเขาถูกพบร่างโดยกัปตันพัก ซึ่งเป็นกัปตันเรือที่ผ่านไปบริเวณแถวแถวเกาะนั้นพอดีครับ เวลาล่วงเลยผ่านไป 2 ปีหลังจากจุนโฮฟื้นขึ้น สายสืบจุนโฮย้ายมาอยู่หน่วยจราจร สายสืบจุนโฮเล่าเรื่องราวทุกๆอย่างให้กับสายสืบรุ่นพี่ฟังว่า มันมีเกาะที่เล่นเกมแล้วก็มีการฆ่าคนเพื่อชิงเงินรางวัลนั่นจริงๆทว่ารุ่นพี่ก็บอกว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่เชื่อสายสืบจุนโฮนะแต่จะทำอะไรเนี่ยเราต้องมีหลักฐานเพราะเราเนี่ยเป็นตำรวจสายสืบรุ่นพี่พยายามชักชวนให้สายสืบจุนโฮกลับไปสังกัดงานหน่วยอาชญากรรมรุนแรงเหมือนเดิมฮะทว่าสายสืบจุนโฮยังคงปฏิเสธเนื่องจากถ้ากลับไปเขายืนยันว่าจะต้องสืบเรื่องเกาะที่ใช้เล่นเกมเท่านั้นจึงจะกลับไปฮะสายสืบจุนโฮนึกถึงตัวเองตอนเห็นพี่ชายของเขาหรือว่าฟอนต์แมนโดยตอนนั้นฟอนต์แมนได้ชวนจุนโฮให้เข้าร่วมทีมทว่าจุนโฮกลับปฏิเสธการชักชวนจึงทำให้ถูกยิงตกทะเลไปณโรงแรมพิงค์ใครจะมาขอเช่าห้องก็ไม่มีใครเปิดประตูให้เข้าไปเช่าเลยครับและใช่ครับมันคือสถานที่ที่พระเอกนั้นอาศัยอยู่แล้วก็หลบซ่อนอยู่ครับพระเอกได้ยินเสียงออดดังขึ้นอย่างน่าตกใจซ้ำไปซ้ำมาตอนพระเอกนั้นอยู่บนเตียงครับพระเอกจึงหยิบปืนไปที่หน้าทางเข้าของห้องตัวเองโดยพระเอกก็ก้มลงนะฮะแล้วก็เห็นการ์ดชวนเล่นเกมเนี่ยสอดมาด้านใต้ของประตูเมื่อพระเอกเปิดประตูออกไปก็เจอเข้ากับฟอนต์แมนฟอนต์แมนพูดว่า
ผู้เล่น 456 กำลังรอนี่อยู่ใช่ไหม
พร้อมทั้งหยิบหัวของผู้เล่นที่เคยเป็นเพื่อนของพระเอกตอนที่ร่วมเล่นเกมครั้งแรกเนี่ยให้พระเอกดูพระเอกร้องลั่นอย่างตกใจและกระหน่ำยิงปืนรัวปรากฏว่าสิ่งที่ผมเล่าไปเมื่อครู่นี้เป็นเพียงความฝันของพระเอกครับนั่นเพราะว่ามีคนมากดออดอีกครั้งเพื่อปลุกพระเอกที่หน้าโรงแรมและเขาก็คือเจ้าหนี้คนเก่าของพระเอกที่พระเอกเนี่ยเคยติดหนี้ในภาคแรกหรือก็คือเฒ่าแก่คิมครับซึ่งพระเอกเนี่ยได้จ้างให้เฒ่าแก่คิมน่ะไปค้นหาตัวของผู้ชวนเล่นเกมหรือว่าก็คือกงยูในภาคแรกนั่นเองเฒ่าแก่คิมมาเพื่อรายงานความคืบหน้าในการตามหาตัวกงยู โดยเฒ่าแก่เนี่ยใช้เวลากว่า2ปีแล้วล่ะครับในการตามหากงยู แต่ดูเหมือนว่าจะยังหาไม่พบ ซึ่งเป้าหมายหลักของพระเอกก็คือการแก้แค้นให้เพื่อนร่วมเล่นเกมในภาคแรกนั่นเอง พระเอกให้เงินกับเฒ่าแก่คิมเพิ่ม และให้เฒ่าแก่คิมนั้นเร่งกำลังการค้นหากงยูผู้ชักชวนเล่นเกมหน้าหล่อเฒ่าแก่คิมบอกเล่าลูกน้องว่าเขาก็ไม่เชื่อเหมือนกันเรื่องเกมที่ทำให้มีคนตายแล้วก็จะได้เงินจากการเล่นเกมเนี่ยซึ่งก็มีคนชักชวนเป็นคนหน้าหล่อที่ให้เข้าร่วมเกมด้วยเกมตักจีแต่ในเมื่อลูกหนี้เก่าเนี่ยเอาเงินมาใช้คืนแล้วก็มาจ้างงานแบบนี้แสดงว่าเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่นอนเฒ่าแก่คิมสั่งให้ลูกน้องเนี่ยรวบรวมคนให้ได้มากที่สุดเพื่อตามหากงยูหรือว่าไอ้หน้าหล่อให้เจอจงได้ครับสายสืบจุนโฮออกตามหาเกาะที่ใช้ร่วมเล่นเกมกับกัปตันพักซึ่งเป็นผู้ช่วยเหลือสายสืบจุนโฮตอนที่ถูกพี่ชายยิงตกจากหน้าผานะครับ ซึ่งพวกเขาทั้งสองเนี่ยก็ใช้เวลากว่าปีครึ่งแล้วล่ะครับในการตามหาเกาะที่ใช้เล่นเกมแต่จนแล้วจนรอดครับตอนนี้ก็ยังหาเกาะนั่นไม่เจอเฒ่าแก่คิมและอูซอกมือขวาของเขาเริ่มสั่งงานลูกน้องและบีบงานเรื่องเกมตักจีและรูปร่างหน้าตาของไอ้หน้าหล่อหรือว่ากงยูซึ่งแรงกระตุ้นในการค้นหาก็คือหากใครในแก๊งหาเจอได้ก็จะได้รับเงินโบนัสไปเลยครับ500ล้านวอนหรือราว12ล้านบาทไทยนั่นจึงทำให้ลูกน้องเฒ่าแก่พักเนี่ยฮึกเหิมในการตามล่าตัวของกงยูกันอย่างมากเลยล่ะครับคนในแก๊งของเฒ่าแก่คิมเริ่มตามหากงยูกันอย่างสุดความสามารถโดยเบาะแสที่ได้ก็คือให้ค้นหาบริเวณรถไฟฟ้าใต้ดินทุกแห่งหนในประเทศเกาหลีใต้แม้จะเพิ่มเงินรางวัลแล้วก็เพิ่มกำลังการค้นหามากมายทว่าพระเอกและคนของเฒ่าแก่คิมก็ยังคงไม่พบเบาะแสอะไรเกี่ยวกับกงยูเลยเวลาล่วงเลยผ่านไปประมาณ1เดือนหลังเพิ่มกำลังการค้นหา ในที่สุดก็เจอกงยูแล้วจนได้ครับ
และคนที่เจอกงยูก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ นั่นก็คือเถ้าแก่คิมกับอูซอกนั่นเองฮะ
ซึ่งพวกเขาก็เห็นคนกำลังเล่นเกมตักจีตบหน้าแลกเงินอยู่กับกงยูเถ้าแก่คิมโทรหาพระเอกในทันที พระเอกสั่งให้เถ้าแก่คิมและอูซอกแอบสะกดรอยกงยูไป อีกด้านหนึ่งผู้เข้าร่วมเล่นเกมครั้งใหม่ก็เริ่มถูกชักชวนเข้าร่วมเกมครั้งใหม่นี้ทีละคนทีละคนครับ อูซอกกับเถ้าแก่คิมสะกดรอยกงยูไป พวกเขาพบเห็นพฤติกรรมแปลกๆของกงยู ซึ่งก็ซื้อขนมปังกับลอตเตอรี่เนี่ยไปเยอะมากๆเลยล่ะครับ กงยูได้ไปชวนคนไร้บ้านให้เลือกระหว่างเอาขนมปังไปกินประทังชีวิตกับเสี่ยงโชคด้วยลอตเตอรี่ ซึ่งแน่นอนว่าเกือบ 90% เนี่ยมีแต่คนเลือกลอตเตอรี่มากกว่าการกินครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าแม้แต่คนไร้บ้านเนี่ยก็ยังเห็นว่าเรื่องโชคและเรื่องเงินเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต คนเราหวังพึ่งโชคชะตาและดวงมากกว่าสิ่งที่สำคัญตรงหน้าที่ใช้ประทังชีวิตอย่างขนมปังครับ นอกจากนี้กงยูยังเอาขนมปังมากระทืบเหยียบให้คนไร้บ้านดู พร้อมทั้งด่าพวกคนไร้บ้านเรื่องที่ว่าเห็นแก่โชคและดวงมากกว่าการดำรงชีวิต อุซอกกับเถ้าแก่คิมเห็นพฤติกรรมกงยูเช่นนี้ พวกเขาได้แต่สงสัยกันว่ากงยูนั้นทำไปทำไมกัน
ด้านพระเอกก็รีบไปหาเถ้าแก่คิมครับ
เขาก็เหยียบคันเร่งมากเกินไปนะครับ จึงโดนตำรวจเรียกข้อหาความเร็วเกินขีดจำกัด และใช่ครับ ตำรวจจราจรที่เรียกก็คือสายสืบจุนโฮนั่นเอง ทว่าสายสืบจุนโฮกลับใช้ให้รุ่นน้องไปคุยกับพระเอกแทน พระเอกจึงไม่ได้ลงมาจากรถ และได้รับเพียงแค่ใบสั่งมา นั่นจึงทำให้ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันครับแก่พักกับอูซอกก็ตามกงยูมาที่ตอกซอยเล็กๆ พวกเขาตัดสินใจไม่ฟังคำพูดของพระเอกที่พระเอกบอกให้รอก่อนนะฮะเถ้าแก่พักและอูซอกบุกเข้าไปประชิดตัวกงยู แน่นอนว่าพวกเขาโดนเล่นงานจนพ่ายแพ้ไป ส่วนสายสืบจุนโฮเมื่อเช็คดูประวัติข้อมูลของพระเอกที่สอนอนะครับ จึงจำได้ว่าเขาเคยเจอพระเอกมาก่อน และรู้ว่ารถที่พระเอกใช้เป็นรถเช่า เขาจึงไปที่บริษัทเช่ารถครับ พระเอกได้ตามมาตาม location ที่เถ้าแก่พักส่งให้ล่าสุด ทว่าก็พบแค่คราบเลือด รวมไปถึงมีดของอูซอกที่ใช้ต่อสู้กับกงยูครับ ซึ่งณเวลานั้นกงยูก็รู้ตัวแล้วล่ะครับว่ากำลังถูกสะกดรอยอยู่ แล้วก็รู้ด้วยนะครับว่าพระเอกหรือว่าผู้เล่น 456 ที่เขาเคยชวนเล่นเกมสะกดรอยตัวกงยูอยู่ สายสืบจุนโฮเริ่มไปสืบตามบริษัทเช่ารถ กระทั่งก็ได้ที่อยู่ของบริษัทที่เช่ารถที่บริษัทเช่ารถแล้วล่ะครับ
ส่วนอูซอกกับเถ้าแก่คิมก็ถูกจับมัดกันไว้
พวกเขาโดนบังคับให้เล่นเกม Russian Roulette กฎของเกม Russian Roulette ก็คือจะมีกระสุน1ลูกในซองใส่กระสุน ซึ่งจะมีการยิงสลับไปมาเมื่อเป่ายิงฉุบแพ้ครับ ใครเจอกระสุนปืนยิงเข้าเท่ากับว่าเดสมอลเล่เกมดำเนินไปเรื่อยๆ ฉากในซีรีส์เต็มๆเนี่ยลุ้นสุดๆเลยละครับ ผมขอแนะนำให้ไปดูเรื่องเต็มด้วยนะฮะ และโดยสุดท้ายครับ คนที่ถูกยิงจนเดสมอลเล่ไปเนี่ย
ก็คือเถ้าแก่คิม
และคนรอดชีวิตก็คืออูซอก อูซอกเจ็บใจและเสียใจอย่างมากที่ต้องเห็นลูกพี่ของตัวเองนั้น ถูกกงยูยิงต่อหน้าต่อตาครับสายสืบจุนโฮได้ปีนเข้าไปในบริษัท
ของเถ้าแก่คิม
เพื่อสืบหาที่อยู่ของพระเอกกระทั่งเขาก็เจอเข้ากับเอกสารเกี่ยวกับพระเอกและสถานที่ที่พระเอกอยู่แล้วล่ะครับสายสืบจุนโฮจึงไปหาพระเอกในทันที
ส่วนพระเอกที่คว้าน้ำเหลวติดต่อเถ้าแก่คิมกับอูซอกไม่ได้
เขาได้กลับมาที่บ้านและพบกับกงยูที่รออยู่กงยูบอกพระเอกว่าพระเอกนั้นจะขึ้นเครื่องบินลำนั้นไปและปล่อยวางไปซะกงยูถามพระเอกว่าตามเขามาทำไมพระเอกตอบว่าเขาอยากขอบคุณกงยูที่ช่วยให้เขานั้นได้เงินรางวัลพระเอกก็พูดในเชิงประชดนั่นแหละครับพระเอกบอกกงยูว่าเขาต้องการเจอหัวหน้าของกงยูกงยูเสนอให้เล่นเกมรัสเซียนรูเล็ตก็คือผลัดกันยิงปืนคนละนัดเลยนะครับไม่มีเป่ายิงฉุบแล้วนะครับซึ่งข้อแลกเปลี่ยนของกงยูก็คือจะให้ติดต่อหัวหน้าของกงยูได้ครับหากเล่นเกมชนะการเล่นเกมดำเนินไปเรื่อยๆครับพวกเขาผลัดกันเอาปืนจ่อกันไปกันมานะฮะกระทั่งก็เหลือเพียงแค่2นัดสุดท้ายแน่นอนว่าพระเอกได้ยิง2นัดสุดท้ายดังกล่าวก่อนฮะพระเอกของเราไม่โดนกระสุนปืนยิงผ่านหัวฮะทว่ากงยูกลับยิงตัวเองจนเดสซะเองโดยก่อนที่กงยูจะยิงตัวเองด้วยกระสุนนัดสุดท้ายเขาได้บอกพระเอกไว้ด้วยแล้วครับว่าหากอยากจะเจอหรือว่าติดต่อหัวหน้าของเขาเนี่ยให้มาเอาเบาะแสในกระเป๋าเสื้อเพื่อเจอกับหัวหน้าของกงยูครับสายสืบจุนโฮบุกเข้าไปในโรงแรมกระทั่งก็พบกับอูซอกที่นอนแก้ผ้าแล้วก็โดนมัดแขนมัดมืออยู่นะฮะอูซอกเล่าเหตุการณ์ที่กงยูชวนให้เล่นเกมรัสเซียนรูเล็ตให้กับสายสืบจุนโฮฟังทั้งหมด
เรื่องที่เขาต้องเห็นเถ้าแก่คิมหรือว่าลูกพี่ของเขาเนี่ย
ตายต่อหน้าต่อตาจากไอ้โรคจิตหน้าหล่ออย่างกงยูพระเอกกำลังจะหยิบเบาะแสจากกระเป๋าเสื้อของกงยูมาดูแล้วล่ะครับโดยในนั้นเนี่ยผมก็ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามันก็คือชื่อสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นผับในย่านเที่ยวของกรุงโซลครับขณะเดียวกันสายสืบจุนโฮพาตัวอูซอกไปเจอพระเอกที่อยู่ในห้องแล้วก็มีร่างของกงยูที่เดสมอลเล่อยู่สายสืบจุนโฮจึงสงสัยว่าพระเอกเป็นคนจัดการกับกงยูใช่ไหมเนื่องจากสถานที่เกิดเหตุเนี่ยมีเพียงแค่พระเอกและกงยูที่อยู่ด้วยกันสายสืบจุนโฮเนี่ยให้พระเอกหันหลังเข้ากำแพงขณะนั้นเองอูซอกเลยถือโอกาสเอาถังดับเพลิงเนี่ยฟาดเข้าหัวของสายสืบจุนโฮเต็มๆจนสลบไปอูซอกไม่เคยเจอพระเอกเลยสักครั้ง
แต่ได้ฟังเรื่องพระเอกจากลูกพี่อย่างเถ้าแก่คิมมามาก พระเอกจึงรู้แล้วล่ะครับว่าอูซอกเป็นลูกน้องคนสนิทของเถ้าแก่คิมจริงๆ
อูซอกเอาแต่ร้องไห้พร้อมทั้งบอกพระเอกว่า
กงยูเป็นคนจัดการกับเถ้าแก่คิม
ด้วยเกมรัสเซียนรูเล็ตครับหญิงสาวคนหนึ่งกำลังหลับอยู่และดูเหมือนว่าเธอนั้นจะอพยพมาจากเกาหลีเหนือเนื่องจากมีรูปถ่ายของเธอกับลูกและคนรักที่แต่งกายเครื่องแต่งกายทหารเกาหลีเหนือฮะโดยเธอมีชื่อว่าคังโนอึนโนอึนถูกปลุกโดยรปภ.รปภ.ไล่ให้โนอึนนั้นไปจอดรถนอนที่อื่นเนื่องจากตรงนี้เป็นพื้นที่ของที่ทำงานโนอึนรับปากว่าจะไม่มาจอดรถนอนในลานจอดรถของที่ทำงานอีกสายสืบจุนโฮถูกมัดไว้ที่อ่างอาบน้ำพระเอกจำได้ว่าสายสืบจุนโฮเนี่ยได้มาหาพระเอกที่บ้านเมื่อครั้งภาคที่แล้วและสายสืบจุนโฮก็ถามหาพี่ชายของเขาสายสืบจุนโฮอธิบายว่าเขาเคยเจอพระเอกมาแล้ว2ครั้งครั้งแรกก็คือที่บ้านและอีกครั้งก็คือตอนเล่นเกมในเกาะโดยตอนนั้นทุกคนก็คงจะจำได้ใช่ไหมล่ะครับเขาปลอมเป็นหนึ่งในผู้ดูแลเกมที่กระซิบถามพระเอกว่า ในนี้มีคนชื่อฮวังอินโฮหรือเปล่า หรือก็คือฟอนแมนนั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนนั้นพระเอกก็ได้ตอบสายสืบจุนโฮว่าเขาไม่รู้ว่าใครคือใครบ้างในเกม สายสืบจุนโฮเริ่มถามเบาะแสจากพระเอกเรื่องที่คนที่พระเอกจัดการคือใครกัน พระเอกเล่าว่ากงยูคือคนชวนเล่นเกมในเกาะนั้น และพระเอกก็ไม่ได้ทำอะไรกงยูยิงตัวเองด้วยเกมรัสเซียนรูเล็ตแล้วสาเหตุที่พระเอกตามหากงยูก็เพราะว่าพระเอกต้องการเจอหัวหน้าของเกมนี้ที่แท้จริงสายสืบจุนโฮถามว่าถ้าเจอคนสร้างเกมแล้วพระเอกจะกำจัดทิ้งใช่ไหมพระเอกก็เลยบอกเป้าหมายที่แท้จริงว่าเขาไม่ต้องการกำจัดใครทั้งนั้นพระเอกอยากจะเจอหน้าพวกลูกค้าและคนควบคุมเกมเพื่อหยุดเกมบ้าๆนี่ซะสายสืบจุนโฮก็อยากจะหยุดเกมนี้และตามหาพี่ชายที่เคยร่วมเล่นเกมนี้ด้วยเหมือนกันสายสืบจุนโฮจึงเสนอให้พระเอกนั้นมาร่วมมือกับเขาทว่าพระเอกกลับปฏิเสธพลางบอกให้สายสืบจุนโฮนั้นลืมพี่ชายไปซะพระเอกไม่ต้องการความร่วมมือจากสายสืบจุนโฮสายสืบจุนโฮบอกพระเอกว่าพระเอกยังลืมคนที่ตายในเกาะไม่ได้เลยจะมาบอกให้เขานั้นลืมพี่ชายได้ยังไงกันสายสืบจุนโฮบอกอีกครั้งว่าเขาจะช่วยพระเอกในการตามล่าพวกคนคุมเกมและคนดูเกมแล้วพนันเกมนี้เองสุดท้ายแล้วพระเอกจึงยอมร่วมมือกับสายสืบจุนโฮแล้วจนได้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ part แรกของ Squid Game ภาค 2 ครับ เอาเป็นว่าผมจะเล่าจบสั้นๆ พูดคุยกันสั้นๆ ในแบบนี้ทุกคลิปเลยนะครับ เพราะว่าเหตุผลทางด้านลิขสิทธิ์อย่างที่ผมเคยบอกไปตอนต้นคลิป เอาเป็นว่าคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะมาสรุปเนื้อหาแล้วก็สปอยให้ฟังอีก แต่ว่าจะเป็นการสปอยที่ค่อนข้างรวบรัดนิดนึงนะครับ จะใช้เวลาไม่ค่อยยืดยาวเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่รอติดตาม สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและสนับสนุนทุกคอนเทนต์ที่ผมทำด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและลาไปก่อน สวัสดีครับ